ระบบบริหารคุณภาพ Quality Management System QMS เป็นระบบการบริหารจัดการโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการดำเนินงานเป็นระบบการบริหารส่วนกลาง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการดำเนินงานตามภารกิจและวัตถุประสงค์ขององค์กรเกิดพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่องมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล วงจรของระบบการบริหารคุณภาพ 1 ต้องกำหนดเป้าหมายของคุณภาพสินค้านี้ เป้าหมายจะต้องสอดคล้องกับนโยบายคุณภาพ 2 เป้าหมายคุณภาพและนโยบายคุณภาพจะนำไปสู่ระบบคุณภาพ Quality System 3. ระบบคุณภาพเป็นหลักเกณฑ์หรือมาตรฐานในการผลิตสินค้าเพื่อให้ได้รับสินค้าและบริการตรงกับที่กำหนดไว้ 4 เมื่อสินค้าได้ออกจำหน่ายสู่ตลาดแล้ว ย่อมมีผลป้อนกลับ feedback เพื่อให้สามารถสร้างเป้าหมายคุณภาพได้ดีขึ้น เพื่อตอบสนองความต้องการความพึงพอใจของผู้บริโภคสูงสุด Total Quantity Management การบริหารคุณภาพโดยรวมหมายถึงการจัดระบบและวินัยในการทำงานเพื่อป้องกันความผิดพลาดเสียหายและมุ่งสร้างคุณค่าในกระบวนการทำงาน ทุกงานทุกขั้นตอนและมีการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลา โดยทุกระดับในองค์กรจะต้องมีส่วนร่วม 3 ส่วนประกอบสำคัญของ TQM 1. การให้ความสำคัญกับลูกค้า 2. การพัฒนา ปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง 3. สมาชิกทุกคนมีส่วนร่วม แนวทางนำ TQM ไปปฏิบัติ 1. ตรวจสอบองค์กรและกำหนดปัจจัยแห่งความสำเร็จ ในขั้นตอนแรกขององค์กรที่เริ่มใช้ TQM คือการประเมินองค์กรของตนเองอย่างซื่อสัตย์ ตรงไปตรงมาและปัจจุบันการนำ TQM มาใช้จะต้องนำมาใช้กับโครงสร้างปัจจุบันขององค์กร ไม่สามารถลอกสูตรสำเร็จขององค์กรอื่นมาได้ 2. สื่อสารกับพนักงานทุกคนสื่อสารกับพนักงานเป็นขั้นตอนที่สำคัญเพราะส่วนประกอบสำคัญ คือสมาชิกทุกคนมีส่วนร่วม และมีหน้าที่ต้องพัฒนาปรับปรุงอย่างต่อเนื่องการให้ความรู้และสื่อสารแก่พนักงานทุกคนเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง 3. พัฒนากระบวนการ ขั้นตอนการพัฒนากระบวนการได้เขียนไปแล้วข้างต้นถึง Total Quantity Management Principle ที่ประกอบด้วย 8 ขั้นตอนในการนำ TQM มาปรับใช้ 4 พัฒนาข้อผิดพลาดด้วยข้อมูลสิ่งสำคัญที่สุดประการหนึ่งของการส่งมอบคุณภาพ คือการจัดการกับข้อผิดพลาดไม่ว่าทุกคนในองค์กรจะมุ่งเน้นไปที่การขับเคลื่อนคุณภาพเพียงใด องค์กรก็มักจะประสบปัญหาใดปัญหาหนึ่งอยู่เสมอ ระบบลีนคือการปรับการบริหารจัดการองค์กรให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ผ่านการลดกระบวนการทำงานที่ไม่สร้างมูลค่า พร้อมความสามารถในการปรับตัวเพื่อสนับสนุนให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แนวคิดดังกล่าวเริ่มต้นในระบบอุตสาหกรรม มีรากฐานมาจากระบบการผลิตรถยนต์ของโตโยต้า เป็นเทคนิคที่ใช้กำจัดความสูญเปล่าของระบบการผลิต โดยเน้นไปที่การวิเคราะห์ความต้องการของลูกค้าเป็นหลัก ประโยชน์ของระบบลีนประสิทธิภาพทำงานดีขึ้น เกี่ยวข้องกับกระบวนการทำงานลีนเกี่ยวข้องกับกระบวนการทำงานโดยตรงเนื่องจากเป็นการจำกัดความสูญเปล่าของกระบวนการทั้งหมดทำให้พนักงานได้ทำงานเฉพาะกระบวนการที่มีคุณค่าเท่านั้น ใช้เวลาอย่างมีคุณภาพพนักงานไม่ต้องเสียเวลากับกระบวนการที่ไม่จำเป็น ทุกคนจะมีเวลาทำงานมากขึ้นหรือเร็วขึ้น สินค้าและบริการจะถึงมือลูกค้าเร็วขึ้น มาตรฐานฮาลาลคือการผลิตหรือการบริการทั้งหลายที่ไม่ขัดต่อบัญญัติของศาสนาอิสลาม ได้แก่อาหารเครื่องนุ่งห่มสาธารณูปโภคเป็นต้นตราฮาลาลคือสัญลักษณ์ที่ติดบนสลากผลิตภัณฑ์ ซึ่งเป็นมาตรฐานผลิตภัณฑ์สำหรับชาวมุสลิม ใช้ในการอุปโภคและบริโภคที่ออกโดยคณะกรรมการกลางอิสลามประจำจังหวัดต่างๆ ไคเซนกลยุทธ์การบริหารงานแบบญี่ปุ่นไคเซนเป็นภาษาญี่ปุ่น แปลว่าการปรับปรุง เป็นแนวคิดที่ใช้ในการบริหารการจัดการมีประสิทธิผล โดยหลักๆมีเป้าหมายเพื่อเปลี่ยนวิธีการทำงานลดขั้นตอนส่วนที่ไม่จำเป็นออกเปลี่ยนเรื่องเล็กหรือปัญหาที่พบในแต่ละวันรับมือกับความเป็นจริงทำเรื่องที่ทำได้ก่อนรับมือกับความเป็นจริงที่มีข้อจำกัด บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดมีประสิทธิภาพการผลิตสูงสามารถผลิตรถยนต์โดยใช้เวลาห่างกันเพียงคันละ1นาที10วินาที และกำลังจะเปิดโรงงานผลิตอีกหนึ่งแห่งคาดว่าจะมีกำลังผลิตรวม 300,000 คันและ ความภาคภูมิใจของบริษัทคือได้มีส่วนร่วมกับบริษัทแม่ในประเทศญี่ปุ่นออกแบบรถยนต์ของบริษัทเนื่องจากเดิมบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดจะผลิตรถยนต์เท่านั้นไม่ได้มีการออกแบบรถยนต์แต่ในปัจจุบันมีการพัฒนาให้มีสายงานเทคนิคที่รับผิดชอบการออกแบบรถยนต์ด้วย หัวใจสำคัญของโตโยต้า 5 ประการคือ 1. ความท้าทาย 2. ไคเซน 3. เกนจิเกนบุตสึ 4. การยอมรับนับถือ 5. การทำงานเป็นทีม ประโยชน์ที่ได้รับจากการทำไคเซนผลลัพธ์ที่โตโยต้าได้รับจากการใช้ไคเซนในกระบวนการผลิตมีความสำคัญอย่างมาก โดยเฉพาะในด้านความสามารถในการผลิตรถยนต์ที่มีคุณภาพสูง ลดการเสียในกระบวนการผลิตลดเวลาส่งมอบสินค้าให้แก่ลูกค้าและเพิ่มประสิทธิภาพของกระบวนการผลิตทั้งหมด บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัด มหาชน เครือเจริญโภคภัณฑ์ย่อเป็น CP เป็นกลุ่มธุรกิจที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีธุรกิจหลักคืออาหาร และการเกษตรผ่านทางบริษัทลูกเจริญโภคภัณฑ์อาหารหรือ CPF นอกจากธุรกิจการเกษตรแล้ว เครือเจริญโภคภัณฑ์ยังทำธุรกิจอื่นๆ อีกหลายชนิด เช่น ธุรกิจค้าปลีกร้านเซเว่นอีเลฟเว่น ธุรกิจค้าส่งห้างแมคโคร โลตัส ธุรกิจโทรคมนาคมในบริษัททรูคอร์ปอเรชั่น เป็นต้น ระบบจัดการ CPRAM ระบบการจัดการ CPRAM CPRAMMS Plus เป็นระบบการจัดการที่พัฒนาขึ้นมาเองภายในองค์กรของบริษัท CPRAM จำกัด โดยได้นำเอาระบบการจัดการสมัยใหม่ชั้นเยี่ยม 3 ระบบ ได้แก่ ระบบการจัดการคุณภาพทั่วทั้งองค์กร TQM ระบบการบำรุงรักษาทวีผลที่ทุกคนมีส่วนร่วม TPM ระบบ Lean มาบูรณาการร่วมกัน และมีเทคโนโลยีช่วยในการขับเคลื่อน โดยมีค่านิยมองค์กร CPRAM เป็นตัวกำกับภายใต้วัฒนธรรมแห่งนวัตกรรมขององค์กร